สวัสดีครับไทยอากาศครับ วันนี้มีไปกางเต็นท์ที่ละลานตาคาเฟ่นะครับ and แคมปิ้งหรือว่าแคมปิ้ง and คาเฟ่นี่แหละ ที่ชะอมครับสระบุรี วันนี้จะไปกางเต็นท์แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตจากพี่ dax rockrider นะครับผมไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการกางเต็นท์แล้วก็คอนเสิร์ตกันครับ สวัสดีครับ ชื่อทิติกรครับ ระหว่างที่กางเต็นท์นะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายครับ ด้วยว่าที่เรามาถึงเย็นแล้ว ก็ต้องรีบกาง รีบจัดของ รีบกิน แล้วก็ออกไปจองที่เพื่อที่จะดูคอนเสิร์ตเลยครับ อะไรอะไรมันก็ดูรีบไปหมด ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้เลยครับ ตอนนี้กำลังเดินออกไปดู คอนเสิร์ตกันนะครับ เดินขนของ <laughs> ไปดูหน้าเวทีกัน
เอ้าผมจะว่าใช่เจ้าโยเด้อ เอาบอ เอาพร้อมกันเด้อใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เอากริบกันกริบ เดี๋ยว มันเป็นสูตรของแดกแคมป์ทุกปี มันเป็นสูตรของแดกแคมป์ทุกปี เสียงไม่ดังพี่แดกไม่ขึ้น เดี๋ยว ขอดังๆขอดังๆ ใครรักพี่แดก ใคร ชอบพี่แดกขอเสียงดังๆให้พี่แดก rockrider อีกทีแล้ว ดังได้แค่นี้เหรอขออีกที อ้าวไปแล้วเหรอหมดเวลาของผมแล้วสินะ
เอาปรบมือดังให้ตีหน่อยครับ
<laughs>
ถ้าจะจ้างลงนั่นแหละ
โอ้หมดเวลาแล้ว อ่ะ
ก็เป็นคนอย่างนี้แหละ เลยจูไม่เข้าใจเท่าไหร่ คนไหนเขาจะมาสน คนไหนเขาจะเห็นใจ ชีวิตก็เลยต้องเคว้งต้องคว้าง จงโยนหินถามทางออกไป ไม่มีใครจะรู้ ก้อนหินนั้นมันคือหัวใจ ฉันโยนออกไปให้ใครบางคนเก็บไว้ ก้อนหินธรรมดาที่รอให้ใครสนใจ แต่แล้วฉันก็ได้ก้าวไป เก็บมัน ไอ้คนอย่างฉัน มันไม่เคยมีใครสนใจ ไม่คิดว่าจะมีคนห่วงใย แต่เธอ คนนี้กับคนอย่างฉัน มันก็ดีมากมายเท่าไหร่ สุดท้ายก็ได้เจอคนใส่ใจ เดินร่วมทางยอมรับในคนอย่างฉัน ฉันตะโกนดังพอหรือยัง ยังไม่เห็นมีใครสนใจ หรือมันดังไม่พอใช่ไหม แค่ไหนจึงจะฟังฉันบ้างโดดเดียวและเดียวได้ เจ็บปวดอยู่ข้างใน สับสนจนชีวิตใกล้จะพังแค่อยากจะมีใคร สักคนมาเข้าใจ มีใครบ้างไหม ที่เข้าใจฉัน มีใครยอมรับฟังชีวิตฉันบ้างในวันที่ทุกข์จนและอ้างว้างวันที่ไม่มีใครอยากขอคนเข้าใจสักคน ทุกๆคนยังมีความหมาย ชีวิตทุกชีวิตมีค่า แค่อยากจะมีใคร สักคนมาเข้าใจ มีใครบ้างไหม ที่เข้าใจฉันมีใครอยากรับฟังชีวิตฉันบ้างวันที่ทุกข์ ทนและอ้างว้างว่าที่ไม่มีใครอยากขอคนเข้าใจสักคน จบเที่ยวและที่ได้ ฉันเพื่ออยู่ข้างใน แค่อยากจะมีใคร มีใครบ้างไหม ที่เข้าใจฉันมีใครอยากรับฟังชีวิตฉันบ้างในวันที่ทุกข์ ทนและอ้างว้างวันที่ไม่มีใครอยากขอคนเข้าใจ สักคน วันที่ชีวิตวุ่นวายว่าคนหนึ่ง ใครสักคนมีไหม โลกใบนี้ที่สักความใหญ่ เข้าใจมีไหมสักคน ขอบคุณครับ เนี่ยแต่มันเพลงนี้รู้สึกว่าหลายๆคนคิดถึงมากๆแล้วก็ ผมว่าอาจจะได้ร้องอาจจะร้องไม่ค่อยเหมือนสมัยวัยรุ่นเท่าไหร่นะครับ แต่เพลงนี้เป็นเพลงที่อีกหนึ่งเพลงที่ชอบเหมือนกันและผมเชื่อว่าพวกคุณหลายๆคนจะร้องไปกับผมได้ดังๆด้วยซ้ำ
ขนาดเธอสูบมาเต็มคันสุดแล้ววัน แตกชิบหายแล้ว
ยิ่งได้ยิน ยิ่งปวดใจ คิดอะไรอยู่ฉันได้พูดมาพอสักที พอจะนะ จะบอกฉันไหมว่ายังรักกัน ก็ปากมันไม่เหมือนใจ จะมีสักวันร่วงหล่นลงมา จู่ๆไม่ทันไรก็ร่วงลงมา ได้เป็นคนที่เธอเคยรักก็ดีแค่ไหน ฉันต้องยอมเข้าใจ เกิดมาแค่เพียงได้รักกัน สุดท้ายยังเป็นอย่างฝันฉันยอมจำใจ มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความสุข อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่ว่าอะไร รู้ฉันไม่ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรที่นั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ มันดูไม่ดีที่ต้องมารักเธอ ฉันนั้นมีแค่มือแต่เขานั้นมีอำนาจยิ่งคิดสวนทางกับเขามันยิ่งอันตราย สุดท้ายก็กลายเป็นยอม และฉันต้องกลายเป็นทาสที่ร้ายหรือที่ก็โยนมาได้ตามใจ ยังคงจะโดนรังแก จนเธอกับนิสัยดื้อยา ยังคงเจ็บปวดประจำจนเธอจะเปลี่ยนเป็นกับจะสม เอากันอย่างนี้ใช่ไหม การเป็นใจใช่ไหม มันคนโรคที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใช่ไหม ไม่แค่คนอื่นใช่ไหมสักวันหนึ่งเธอไอ้คุณบอกคุณลง ระวังจะเสียใจ เราทุกคนก็คงรู้ฝัน กันแต่มีสักกี่คนที่รู้ ตาย ก่อนทุกอย่างของฉันจะสายกันไป มาอะไรดีๆมีไม่เท่าไรแต่จะขอใช้สักวัน เงินทองปลายเจ้าไม่ค่อยจะมี แต่หัวใจอย่างดีฉันขอยืนยัน ไม่เคยแบ่งให้ใครเก็บไว้ มานานขอให้มันเป็นวันที่ฉันได้บอกเธอได้รู้สักทีด้านหลังว่าไง ยินดีให้เธอรักไปภูมิใจให้เธอรักไปได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังได้ทำได้สิ่งดีเธอหากคนที่ฉันไปก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันนั้นไม่ค่อยรักดีวันนี้ที่ยังไม่รักเธอ ยังไงจะขอลองดูสักที ถ้ารักกันส่งเสียงดังๆ จากคำว่ารักมันสั่งเวฉันต้องมีขึ้นไป ได้เกิดมาเจอและทั้งใจ ไม่ว่ายังไงก็ยอมดีสักวัน ที่อยากรักก็ต้องเสี่ยง ให้ ขอบคุณทุกเสียงร้องจริงๆขอบคุณทุกๆอย่างสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่ได้จบด้วยเพลงเพลงนี้มันเหมือนไม่จบงานนะ แน่นอนครับผมไม่มีคำขอบคุณอะไรมากมายไปกว่านี้อีกแล้วสุดท้ายแล้วขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ขอบคุณพรหมลิขิตมากๆด้วยที่ยังขีดเส้นทางให้เราได้มาเจอกันอยู่เสมอ เรามาร้องเพลงนี้ร่วมกัน ขอภาพสวยๆเก็บหน่อยได้ไหม เราเปิดไฟที่มือถือหน่อย จะเก็บภาพดีๆเปิดแฟลชที่มือถือนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะทะเลดาวใช่ไหม กูเรียกไม่ถูกอ่ะ นะเปิดแฟลชที่มือถือแล้วโบกพร้อมกันแล้วมาร้องเพลงนี้ร่วมกันให้ดังๆนะครับพรหมลิขิตครับ เอาอีก ขออีกขออีก
แต่ไม่ต้องดับปล่อยมันจะได้อัดเสียงได้เยอะ
เมื่อมองบนฟ้า ไกล จะมองด้วยความสงสัยว่าใครกันนะ ใคร ที่พาให้เธอเดินทางมาเจอกับฉันมีคนเป็นล้านคนฉันไรเหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจะเป็นคนไม่เชื่อไหมว่าใจได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆตกลงคือพร้อมไม่คิดใช่ไหม ที่เขียนนั้นเป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม ที่นั้นขอนั้นไหม เพราะที่ทำให้เราพลาดให้เรารักกัน นานๆจนจบ ว่า ตาย ฉัน
ตอนนี้เลือกรูป จากกล้องใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้พี่แดกเซ็นเลยไม่รู้พี่แดกจะเซ็นให้ไหมเป็นรูปนี้นะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูกัน ผมชอบรูปนี้นะ ตอนนี้ก็กำลังเปิดรูปครับแล้วก็เดินเอาไปให้พี่แดกเซ็นครับแต่ว่า GoPro อยู่ดี Memory Card ครับแจ้งขึ้น Error ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่แกเซ็นให้ครับแต่ว่าได้เซ็นก็ได้มาเป็นอย่างนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นบรรยากาศที่ไปกางเต็นท์นะครับ แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตพี่แดกนะครับก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับผมเจอกันใหม่ ครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม
ประทับใจ ให้เธอได้จำว่าใครมันคง เธอ